สวัสดีครับก็ ผมจะมาแสดงตัวอย่างการคำนวณนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของ วัตถุที่อยู่ติดกับรอกนะฮะโอเคลองดูครับโจทย์ก็ถามอย่างนี้ครับเขาบอกว่าจงหาความเร่งของมวล m นะฮะมวล m ก็คือมวล m ใหญ่นะฮะ มวล m กับมวลเล็กมวล m ใหญ่กับมวล m เล็กเนี่ยต่อกันด้วยเชือกนะฮะเป็นเชือกเส้นเดียวที่ต่อผ่าน อะไรครับรอกอิสระ1ตัวแล้วก็รอกตายตัว1ตัวนะฮะเขาถามว่า มวล m จะมีความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ก็วิธีทำก็ไม่ยากนะฮะถ้าเรารู้วิธีการหา การเคลื่อนที่ของ วัตถุที่ติดกันนะฮะโอเคนะฮะวิธีการก็คืออย่างนี้ครับ ผมสมมุติให้มวล m นะฮะเคลื่อนที่ด้วยลงด้วยความเร่งเท่ากับ a อะไรครับ am นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมวล m เล็กจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็นความเร่งเท่ากับ a m เล็กเป็นไงฮะ m เล็กจะต้องเคลื่อนที่ขึ้นนะฮะถูกต้องไหมฮะ เมื่อ m ใหญ่เคลื่อนที่ลง m เล็กจะต้องเคลื่อนที่ขึ้นโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นกำหนดให้ m ใหญ่เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งเท่ากับ am ใหญ่ m เล็กเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งเท่ากับ am เล็ก โอเคนะฮะ ผมกำหนดให้เนื่องจากเชือกมันเส้นเชือกเส้นเดียวกันเป็นไงครับ ผมกำหนดให้ค่าแรงตึงเชือกเป็น T นะฮะเนื่องจากเป็นเส้นเดียวกันเพราะนั้น เป็นไงฮะจะเป็นแรงตึง T เท่ากัน ทั้งหมดนะฮะเชือกเส้นเดียวกันจะมีแรงตึง เท่ากันโอเคนะฮะวิธีการหา อัตราเร็วหรือความเร่งของวัตถุ2ชิ้นที่เชื่อมกันอยู่กับรอกเป็นไงครับใช้สูตรตัวไหนครับ ถ้าที่ผมเคยกล่าวนะฮะผมก็กำหนดจุดนี้เป็นจุด datum นะฮะ point นะครับผม แล้วก็เส้นนี้เป็นเส้น datum นะฮะ datum line นะครับ datum line โอเคนะฮะ ถ้าดูคลิปเก่าๆก็จะจำได้นะฮะเป็นยังไงครับ วัตถุที่เคลื่อนที่เข้าหา datum เป็นไงฮะ point หรือ datum line เป็นไงครับ อัตราเร็วหรือความเร่งมีเครื่องหมายเป็นลบวัตถุที่เคลื่อนที่ออกจาก datum point หรือ datum line อัตราเร็วหรือความเร็วหรือความเร่ง เป็นไงฮะ มีเครื่องหมายเป็นบวกโอเคนะฮะ เข้าใจนะฮะ ลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆเป็นไงฮะเราก็จะได้ตั้งสมการได้ไงครับเนื่องจากมวล m เล็กมี t 2ตัวเป็นไงฮะเราก็เขียน2อะไรครับ a เราสนใจ ความเร่งเพราะนั้นเราก็เขียนเป็นความเร่งถ้าเราสนใจเป็นความเร็วเราก็เขียนเป็นความเร็วนะฮะก็จะได้เป็นอะไรครับ 2am เป็นไงฮะบวกอะไรครับ บวก m โทษนะฮะ บวกอะไรครับ บวก A M เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ0ทำไมตัวนี้เป็น2ครับเป็น2เพราะว่ามี แรงตึงเชือก2เส้นดึงวัตถุมวล m อยู่ AM ตัวใหญ่ทำไมมี สัมประสิทธิ์ข้างหน้าแค่1ครับเพราะว่ามีแรง T แค่แรงเดียวดึงอยู่โอเคนะฮะ จำได้นะครับเป็นไงครับการพิจารณาเครื่องหมาย การพิจารณาเครื่องหมายถ้าวัตถุเคลื่อนที่เข้าหา datum line เป็นไงฮะเครื่องหมายเป็นลบถ้าวัตถุเคลื่อนที่ออกจาก datum line หรือ datum point เป็นไงฮะเครื่องหมายเป็นบวกโอเคถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นไงครับเราก็จะได้ สมการก็คือ AM ใหญ่นะฮะ AM ใหญ่ก็จะมีค่า AM ใหญ่ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ AM ก็เท่ากับอะไรครับย้ายข้างของลบ2 AM มาทางด้านขวาก็จะเป็น2 AM เล็กอ่ะ ทีนี้เราได้ความสัมพันธ์แล้วฮะขั้นต่อไปเป็นไงฮะ ขั้นต่อไปเราก็เขียน free body diagram ของมวล m ใหญ่กับ m เล็กโอเคนะฮะลองดูเราลองเขียน free body diagram นะฮะ อ่ะ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะ FBD ของมวลไหนครับ มวล m ใหญ่โอเคนะฮะขั้นตอนในการเขียน free body ของ ไดอะแกรมของวัตถุเป็นไงฮะ1ตัดวัตถุออกมาให้เป็นอิสระถูกต้องไหมฮะขั้นที่2เป็นไงครับเขียนแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุเป็นไงฮะแรงแรกก็คือ W เท่ากับ M เป็น M ตัวใหญ่นะฮะ mg เป็นไงฮะอันต่อมาคืออะไรครับอันต่อมาก็คือแรงตึงเชือก T ถูกต้องไหมฮะเป็นไงฮะแรงภายนอกหมดหรือยังครับ แรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุหมดหรือยังครับ หมดแล้วนะฮะวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน y ขั้นต่อไปเป็นไงฮะเมื่อเราเขียน free body diagram ของวัตถุเสร็จแล้วตั้งแกนนะขั้นต่อมาคือตั้งแกนให้ขึ้นแกน y ขึ้นเป็นบวกนะครับ แกน x ไปทางขวาเป็น บวกถูกต้องไหมฮะ เป็นไงฮะ ขั้นแรกตัดวัตถุออกมาให้เป็นอิสระขั้นที่2เขียนแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุขั้นที่3ก็คือตั้งแกนขั้นที่4เป็นไงฮะ ขั้นที่4ก็ตั้งสมการเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่เฉพาะในแนวแกน y วันนั้นก็เราก็ตั้งสมการเฉพาะในแนวแกน y เป็นไงฮะ Fy จากกฎข้อที่2ของนิวตัน Fy เท่ากับ m m ต้องเป็น m ตัวใหญ่ถูกต้องไหมฮะเราพิจารณามวล m ตัวใหญ่ นะฮะตัวนี้เป็น m ใหญ่นะครับ เป็นไงฮะ Fy ต้องเท่ากับ m a y ถูกต้องไหมฮะ ay มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ay เรากำหนดให้เป็นอะไรฮะเป็น am ตัวใหญ่มีทิศทาง ลงถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นจะได้เป็นอะไรครับ ตัวนี้จะต้องเป็นซิกมานะฮะซิกมา fy จะต้องเท่ากับ may หรือซิกมา fy ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ เรากำหนดให้ วัตถุเคลื่อนที่ลงถูกต้องไหมฮะเป็นความเร่งเท่ากับ AM เคลื่อนที่ลงเป็นไงฮะเคลื่อนที่ลงเรากำหนด แกน y ขึ้นเป็นบวกเพราะนั้นวัตถุเคลื่อนที่ลงเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่ลงนะฮะด้วยความเร่งเท่ากับ AM ตัวใหญ่เป็นไงฮะเพราะนั้นซิกมา F y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ m ตัวใหญ่มวลของตัวใหญ่นะฮะ คูณด้วยอะไรครับ AM ตัวใหญ่เป็นไงฮะ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องแต่เครื่องหมายต้องเป็นลบถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับทำไมเครื่องหมายตัวนี้เป็นลบครับ เพราะว่าวัตถุมีความเร่งลงนะฮะเราสมมุติว่าให้วัตถุมีความเร่งเคลื่อนที่ลงเพราะนั้นความเร่งของมันจะมีทิศทางลงค่าตัวนี้ก็จะเป็นค่า ลบโอเคนะฮะเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายของสมการเป็นไงฮะซิกมา Fy เท่ากับ0เป็นไงครับ T ขึ้นก็จับ T เป็นไงฮะลบอะไรครับ ลบ mg gm ใหญ่ m ใหญ่นะฮะ m ตัวใหญ่แล้วก็ค่า g ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ m a m ถูกต้องไหมฮะ เราจับค่า t ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ m a m บวกอะไรครับ mg เราตั้งสมการตัวนี้ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้นะฮะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปเป็นไงฮะ ขั้นที่ 2 เราก็เขียน free body diagram ของมวลอะไรฮะ m เล็กถูกต้องไหมฮะมวล m เล็กเป็นไงครับ เขียน free body diagram มวล m เล็กเป็นไงครับ ถ้าเราเขียน free body diagram ของตัวรอกเคลื่อนที่ตัวนี้เป็นไงฮะเราจะพบว่ายังไงครับ รอกเคลื่อนที่ 2 ตัวนี้จะมีอะไรครับ มีแรงดึง T ถูกต้องไหมฮะ หลักการนะฮะเชือกเส้นเดียวกันแรงดึงจะต้องเท่ากันทั้งเส้นถูกต้องไหมฮะ เป็นเชือกเส้นเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้ T ตรงนี้ก็ต้อง T ตรงนี้ก็ต้องเป็น T เมื่อเขียน free body diagram รอกตัวนี้เป็นไงฮะ มีแรงขึ้น T แรงขึ้น T แรงลงตัวนี้เป็นไงฮะ เฉพาะตรงนี้นะฮะเขียน free body เฉพาะตรงนี้นะครับ เขียนเฉพาะตรงนี้นะฮะ free body ตรงนี้นะฮะ เป็นไงฮะ มีแรงขึ้น T ก็ต้องมีแรงลงเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ฮะ 2T ถูกต้องไหมฮะเหตุผลทำไมต้องมีแรงลงเท่ากับ 2T ครับ ตัวนี้ก็ต้องมีแรงเท่าไหร่ครับแรงลงเท่ากับ 2T ถ้าเรามาพิจารณา free body diagram มวล m เป็นไงฮะ ถ้าสมมุติผมเขียน free body diagram ของมวล m ต่อกันถูกต้องไหมฮะ กฎข้อที่ 3 ของนิวตันเมื่อมี แรงกริยาก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นแรงขึ้นตัวนี้จะเป็นแรงเท่าไหร่ครับ เป็นค่า 2T เช่นเดียวกันถ้าเราพิจารณาตัวนี้เป็นเชือกจะเป็นไงฮะ เชือกเส้นเดียวกันก็จะต้องมีแรงดึงเท่ากันถูกต้องไหมฮะ มวลนี้เป็นมวล m นะฮะขั้นต่อไปคืออะไรครับ ถ้าเขียน free body ของมวล m คืออะไรครับ ผมขอลบตัวนี้ก่อนนะฮะ เขียน free body ของมวล m เป็นไงฮะ ก็จะต้องเขียนอะไรครับ แรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำถูกต้องไหมฮะแรงแรกคืออะไรครับแรงแรกก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกถูกต้องไหมฮะหรือน้ำหนักของมันเท่ากับนั่นเองอันที่สองคืออะไรครับ อันที่สองก็คือแรงดึง 2T โอเคนะฮะเข้าใจนะครับของมวล m ตัวนี้เป็นของมวล m เล็กนะฮะ เป็นของมวล m เล็กนะครับอ่ะโอเคเขียนดีๆครับ เขียน FBD นะฮะขั้นต่อมาก็คือเขียน FBD ของมวล m เล็กนะฮะเป็นไงฮะ เราก็ตัดมวลออกมาให้เป็นอิสระนะฮะ เขียนแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำนะฮะก็เป็น mg นะฮะอันต่อมาแรงดึงเชือกเป็นไงฮะก็จะเป็น 2T ถูกต้องไหมฮะ ตั้งแกนขั้นต่อมาก็ตั้งแกนนะฮะให้ y เป็น y ขึ้นเป็นบวก x ไปทางขวาเป็น บวกถูกต้องไหมครับ เป็นไงฮะขั้นต่อมาคืออะไรครับตั้งสมการถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ตั้งสมการเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่ด้วย ความเร่งเท่ากับอะไรครับ เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งเท่ากับ A อะไรฮะ AM เล็ก ถูกต้องไหมครับเราก็ตั้งสมการได้เป็นอะไรครับซิกมา Fy เท่ากับอะไรครับ m เล็ก A M เล็กถูกต้องไหมฮะ วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นเป็นไงฮะ y ขึ้นเป็นบวกเพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ทางด้านขวาของสมการ เครื่องหมายข้างหน้าก็จะเป็นบวกถูกต้องไหมฮะโอเคนะฮะเข้าใจนะครับอ่ะ เราก็มาดูทางด้านซ้ายของสมการซิกมา Fy เป็นไงฮะก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็น 2t ลบอะไรครับ mg เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ mam เห็นไหมฮะง่ายไหมฮะเราแทนค่าสมการจาก t เท่ากับลบ m am ใหญ่บวกด้วย mg จากสมการ1นะฮะเข้ามาในสมการนี้เราก็ได้เป็นอะไรครับ เราก็จะได้เป็น 2 t t เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ m a m บวกอะไรครับ mg ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ลบอะไรครับ m เล็ก g เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ m เล็ก a m ถูกต้องไหมฮะ เป็นไงฮะค่า am มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ am มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ am เล็กมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ จากสมการนี้ am ใหญ่มีค่าเท่ากับ2 am เล็กเพราะนั้น am เล็กมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน2 am ใหญ่ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ เราก็แทนนะฮะ am เล็กมีค่าเท่ากับ am ใหญ่ส่วน2ก็แทนค่าเข้าไปนะก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็ได้เป็นอะไรครับอ่ะเขียนเลยก็ได้นะฮะลบ m AM ใหญ่ บวกด้วย mg นะฮะ ลบด้วย m เล็ก g เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ m เล็ก AM ใหญ่ส่วน2ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ ยก2ขึ้นมาคูณก็เป็นไงฮะยก2ขึ้นมาคูณด้านนี้ก็จะเป็นอะไรครับ2คูณ2ก็เป็น4ก็4แล้วก็คูณเข้าไปใน ตัวนี้นะฮะ2ตัวนี้เป็นไงฮะ2ตัวนี้จะต้องคูณวงเล็บทั้งหมดตัวนี้ถูกต้องไหมฮะ2ยกขึ้นไปคูณเพราะนั้นเป็นไงครับ ก็จะได้เป็น2คูณ2เป็น4ก็ได้เป็นลบ4 m a m บวกอะไรครับ บวก4 m g ลบอะไรครับลบ2 m เล็ก g ถูกต้องไหมฮะ2คูณตัวนี้ถูกต้องไหมฮะโทษนะฮะวงเล็บจะต้องเหลืออยู่แค่นี้นะฮะโทษนะฮะวงเล็บจะต้องเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ถูกต้องไหมฮะ2คูณวงเล็บตัวนี้นะฮะแล้วก็ลบ mg มันเรายก2ขึ้นมาคูณเป็นไงฮะมันก็คือ2คูณตัวนี้แล้วก็มา2คูณตัวนี้ถูกต้องไหมฮะ เข้าใจนะฮะอ่ะโอเคก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เท่ากับ m เล็ก a m ใหญ่เป็นไงฮะ ย้ายข้างสมการของตัว am ใหญ่มาไว้ทางด้านขวา ก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็น 4 mg ลบ2 m เล็ก g เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 4 m บวกอะไรครับ บวก m เล็กคูณอะไรครับ a m ใหญ่ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมครับ แล้วเป็นไงครับ a m ใหญ่ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 m g ลบ2 m เล็ก g หารด้วยอะไรครับ 4 m บวกอะไรครับ 4m ใหญ่บวก m เล็กโอเคฮะจบแล้วครับ เป็นไงฮะเหมือนที่ พี่ๆเขาเฉลยไว้ไหมฮะโอเคนะฮะนี่คือก็คือวิธีทำนะฮะแล้วก็วิธีการคิดนะผมทำเป็นคลิปให้ดูโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ